ครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์ประจำเดือนพฤษภาคมครับสำหรับคนลัคนาราศีกุมในเดือนนี้ครับดาวพุธจะย้ายถึงสามราศีและดาวศุกร์จะย้ายเข้าไปเป็นเกษตรทำให้คนลัคนาราศีกุมนั้นจะมีเกณฑ์สร้างเนื้อสร้างตัวได้มีเกณฑ์ดีๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินการงานความรักนะครับล้วนแต่มีเรื่องดีๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวเราไปว่ากันทีละเรื่องนะครับก่อนที่เราจะไปการฝากกดติดตาม Channel โหราพญายักษ์ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปล่วงหน้าแบบนี้ทุกเดือนครับเราไปที่ด้านความคิดจิตใจก่อนครับในช่วงนี้ดาวเสาร์ยังคงโคจรทับลัคนาอยู่และจะทับอย่างนี้ไปจนถึงเดือนพฤษภาปีหกแปดก็เรียกว่าอยู่กันไปอีกหนึ่งปีเลยดาวเสาร์นั้นในช่วงนี้เสวยเทวีฤกษ์เพราะฉะนั้นนะครับท่านจะมีการติดต่อพูดคุยเจรจากับเพศตรงข้ามมากเป็นพิเศษและตัวดาวเสาร์เองนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศวินาศแปลว่าต่างถิ่นต่างประเทศหรือไม่คาดฝันมันทำให้ท่านนั้นมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางไปต่างถิ่นต่างประเทศต่างจังหวัดหรือมีการติดต่อระยะไกลๆหรืออาจจะมีลูกค้าต่างประเทศลูกค้าไกลๆอะไรลักษณะนั้นและตัวดาวเสาร์เองก็ส่งผลดีกับดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวการเงินและความสำเร็จเท่ากับว่าณตอนนี้ดาวเสาร์นั้นโคจรให้คุณแบบเต็มที่เลยเพราะนั้นดูแล้วนะครับก็จะมีเรื่องดีๆแบบไม่คาดฝันเข้ามาถ้าภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าช่วงนี้เป็นช่วงเฮงและกันดาวเกตที่โคจรทับตัวดาวเกตเป็นดาวภาควิญญาณเพราะนั้นในช่วงนี้ก็จะสังหรณ์ค่อนข้างแม่นด้วยส่วนดาวประจำตัวดาวราหูนั้นดาวราหูตอนนี้อยู่ในภพการเงินทำให้นะครับคนลัคนาราศีกุมนั้นมีความขยันขันแข็งในการหาเงินหาทองมากเป็นพิเศษแต่สิ่งที่ต้องระวังคืออย่าละโมบจนเกินไปอย่าไปลงทุนอะไรที่มันให้ผลตอบแทนเวอร์วังอลังการจนเกินไปนักเช่นฝากเงินวันนี้วันเดียวได้ผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ทุกวัน สิบ วันได้กลับคืนมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรลักษณะนั้นต้องระวังสุดๆเลยนะครับและในช่วงแรกในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่เจ็ดนั้นก็ทับกับดาวพุธด้วยซึ่งดาวพุธเอง ก็เป็นดาวมรณะแต่มันเป็นประแสดงว่าท่านก็จะมีเกณฑ์นะครับได้รับมรดกหรือมีเกณฑ์ที่จะซื้อของเก่าของสะสมเข้ามาในช่วงนี้ด้วยหลังจากนั้นดาวพุธก็จะย้ายราศีเหลือเพียงอังคารกับราหูซึ่งอังคารกับราหูนั้นเป็นคู่ธาตุลมเพราะฉะนั้นนะครับคนลัคนาราศีกุมในช่วงนี้ก็จะเป็นคนที่วางแผนก่อนคิดก่อนทำแล้วก็ ค่อนข้างที่จะบ้างานมากเป็นพิเศษเพราะดาวอังคารเป็นดาวการงานด้วยและเมื่อได้คู่ธาตุลมทำให้ดาวราหูนั้นมีกำลังมากเพราะฉะนั้นก็จะมีความมุ่งมั่นเรื่องการหาเงินเรื่องการทำงานดีเป็นพิเศษประกอบกับในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับพฤษภาคมดาวศุกร์นั้นจะได้ประทุมเกณฑ์ด้วยนะครับมันก็เลยทำให้นะครับไม่ว่าจะติดต่อเจรจาอะไรต่างๆก็จะดีไม่ใช่น้อยครับในช่วงวันที่สิบสี่นะครับพฤษภาดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวคนรักนะครับโคจรไปเจอกับดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ทำให้ในช่วงนี้จะเจอคนรู้จักคนหน้าตาดีนะครับเจอคนมาถูกใจเจอคนมาชอบแล้วก็คนที่มาชอบจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวค่อยไปติดตามในช่วงเรื่องความรักกันและใครที่รอนะครับว่าให้ธุรกิจดีให้นิ่งนะครับให้มีความ stable สักทีก็จะเข้ามาในช่วงหลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาดาวศุกร์เป็นเกษตรแถมดาวศุกร์เป็นทั้งดาวศุภะแล้วก็ดาวพันธุเพราะฉะนั้นก็จะมีเกณฑ์ตั้งตัวได้หรือมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งในช่วงเวลาดังกล่าวครับและในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาดาวพุธย้ายราศีอีกรอบหนึ่งใครที่นะครับอยากมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องบุตรก็สามารถทำกิฟต์หรือสามารถทำกันบ้านได้ในช่วงนี้หรือมีเกณฑ์เดินทางไปต่างถิ่นต่างประเทศอาจจะไปในลักษณะเป็นการดูงานเป็นการศึกษางานหรือเป็นการท่องเที่ยวก็ได้นะครับเท่ากับในเดือนนี้ดูแล้วไม่น่ามีอะไรรุนแรงเกี่ยวกับนะครับตัวคนลัคนาราศีกุมเลยแต่ต้องระวังเรื่องการใช้อารมณ์นะครับพยายามเก็บอารมณ์สักนิดนึงถ้าโมโหอย่าตัดสินใจอะไรตอนนั้นเพราะในส่วนของตัวเนื่องจากดาวดีไปหมดมันจะเหลิงมันจะทำให้โมโหร้ายหรือไปเหวี่ยงกับคนรอบข้างเท่านั้นเองครับทีนี้ นะครับเรามาดูเรื่องสาระสำคัญที่สุดสำหรับคนลัคนาราศีกุมเรื่องหนึ่งคือเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับสำหรับท่านใดอยากจะสนับสนุนรายการโหราพญายักษ์นะครับสามารถโอนมาได้เลยที่ PromptPay เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับชื่อบัญชีพิพัฒน์โยธาทะยักษะนะครับก็ขอขอบคุณมากๆเลยที่นะครับส่งเงินมาสนับสนุนรายการตอนนี้ไมค์ของอาจารย์ก็เป็นไมค์ไร้สายและเป็นไมค์บลูทูธแล้วก็จะพัฒนาให้รายการโหราพญายักษ์นั้นเหมาะสมแล้วก็ happy สำหรับทุกท่านมากขึ้นครับทีนี้นะครับในส่วนของดาวการเงินดาวพฤหัสเองเป็นดาวการเงินเป็นดาวรายได้หลักและเป็นดาวความสำเร็จเมื่อดาวพฤหัสนั้นโคจรมาได้เกณฑ์กับลัคนาส่งผลให้คนลัคนาราศีกุมนั้นมีทั้งเงินทองและความสำเร็จเข้ามาและเมื่อมันอยู่ในภพพันธุแสดงว่านะครับท่านที่เป็นนะครับพนักงานก็มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้น ได้เลื่อนตำแหน่งสำหรับใครที่เป็นเจ้าของกิจการก็มีเกณฑ์ตั้งตัวได้หรือถ้าใครเช่าบ้านอยู่ก็อาจจะมีเกณฑ์ได้ซื้อบ้านนะครับได้เปิดธุรกิจห้างร้านหรือกิจการอะไรต่างๆและออกมาแนวลักษณะเป็นเรื่องที่ไม่คาดฝันหรือเฮงมากขึ้นเพราะดาววินาศซึ่งโคจรทับตัวมันทำให้ท่านมีเกณฑ์ถูกหวยมีเกณฑ์มีโชคแบบไม่คาดคิดมีเกณฑ์มีโชคแบบไม่คาดฝันแล้วก็ใครที่ทำงานออนไลน์หรือขายของนำเข้าส่งออกขายของต่างถิ่นต่างจังหวัดก็จะมีรายได้ดีมากขึ้นและในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่นะครับเพศตรงข้ามให้การสนับสนุนช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะครับสำหรับดาวพุธเอง ที่อยู่ในภพการเงินดาวพุธนั้นเป็นดาวมรณะและเป็นดาวภพปุตตะเมื่อเป็นดาวสองดวงนี้มาอยู่ในภพการเงินนะครับทำให้ท่านมีเกณฑ์ได้รับมรดกในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่เจ็ดหรือเผลอๆท่านได้รับตั้งแต่ในช่วงเดือนเมษาแล้วก็เป็นได้ครับและตัวดาวพุธเองเป็นตัวดาวรายได้เสริมเมื่อโคจรเข้ามาอยู่ตรงนี้ก็จะมีอะไรครับงานแทนงานที่คนอื่นเขาทำไม่ได้งานที่คนอื่นเขาโยนมาหรืองานที่เราไปแย่งชิงมาเท่ากับตัวรายได้หลักและรายได้เสริมนั้นดีด้วยกันทั้งคู่นะครับในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่เจ็ดหรือถ้าใครมีความคิดอยากจะขายบ้านขายรถขายอสังหาริมทรัพย์ของสะสมของเก่าก็สามารถขายได้ในช่วงเวลาดังกล่าวครับและตัวดาวอังคารนะครับดาวอังคารได้ราชาฤกษ์เมื่อดาวอังคารได้ราชาฤกษ์และมาอยู่ในภพการเงินดาวอังคารได้ราชาฤกษ์ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบหกพฤษภาคมทำให้นะครับเพื่อนฝูงก็จะแนะนำรายได้ต่างๆโอกาสด้านการเงินเข้ามาด้วยหรือถ้าใครทำธุรกิจส่วนตัวท่านก็จะมีความขยันขันแข็งมากเป็นพิเศษใครชวนเที่ยวไม่เที่ยวมุ่งมั่นทำงานหาเงินเหมือนกับว่าพอรู้ว่าตัวเองดวงขึ้นแล้วก็ขยันเพื่อให้มันดีขึ้นไปอีกในลักษณะนั้นครับและนะครับดาวศุกร์ที่เป็นสามตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาก็ส่งผลให้ท่านนั้นไม่ว่าจะติดต่อกับใครไปเป็นตัวแทนไปเป็นนายหน้าหรือนะครับมีโอกาสได้เจอกับคนใหญ่คนโตคนร่ำคนรวยก็จะทำให้นะครับได้เงินได้ทองเข้ามาในช่วงนี้และดาวประจำตัวก็อยู่ในภพการเงินอีกนะครับก็เลยแนะนำว่าถามว่ามีโชคแบบจากการเสี่ยงไหมตอบว่ามีแต่ไม่ใช่แบบว่าเล่นการพนันทุกวันนะคำว่าโชคจากการเสี่ยงนั้นอาจจะเป็นโชคแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเช่น ลงประกาศขายใน Facebook อยู่ดีๆมี Big Order มาจากโรงงานใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีโชคลักษณะนั้นเข้ามาไม่ใช่เออะลุ้นหวยลุ้นนะครับลุ้น การพนันอย่างเดียวมันไม่ได้ใช่อย่างนั้นมันก็มีเกี่ยวกับเรื่องการเงินการงานอะไรต่างๆเข้ามาด้วยครับและหลังจากวันที่สิบสี่นะครับดาวอาทิตย์ย้ายราศี ดาวอาทิตย์เป็นดาวคู่มิตรใหญ่กับดาวพฤหัสยิ่งทำให้หาเงินได้เป็นคูณสองครับซึ่งปกติก็ดีอยู่แล้วกลายเป็นดีมากขึ้นไปอีกครับและหลังจากนั้นในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาดาวศุกร์ก็ย้ายเข้าบ้านตัวเองอีกทำให้นะครับมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นได้บ้านได้รถถ้าใครเป็นพนักงานลุ้นเรื่องนะครับการเลื่อนขั้นอยู่ก็มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นหรือถ้าใครเก็บเงินมาแล้วอยากซื้อบ้านซื้อรถช่วงนี้ก็สามารถทำได้หรืออยากจะทำธุรกิจกับครอบครัวกับแฟนหรือทำธุรกิจกับที่บ้านก็สามารถทำได้ในช่วงเวลาดังกล่าวครับและหลังจากนั้นนะครับวันที่ ยี่สิบห้า ดาวพุธย้ายราศีนะครับท่านก็สามารถที่จะลงทุนเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ในช่วงเวลานี้เพราะว่าดาวพุธเองก็เป็นดาวภพปุตตะปุตตะก็แปลว่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเท่ากับในเดือนนี้ช่วงที่ดีดาวดีทุกดวงเลยเอาว่าดาวดีทุกดวงเลยก็จะเป็นช่วงหลังจากวันที่ สิบหก พฤษภาเป็นต้นไปครับแม้ว่าดาวจะอยู่ช่วงนี้หรือจะย้ายราศีก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าจะเอาเป็นช่วงที่ดีที่สุดก็จะเป็นหลังจากวันที่ ยี่สิบห้า ที่ดาวพุธย้ายราศีดีจนถึงสิ้นเดือนเลยจะย้ายงานเปลี่ยนงานหรือจะลงทุนอะไรต่างๆสามารถทำได้หมดส่วนด้านลูกน้องช่วงที่ดีที่สุดในเดือนพฤษภาอาจารย์มองว่าน่าจะเป็นช่วงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาเป็นช่วงที่ดีที่สุดแต่ถ้ามีเหตุจะต้องรับก่อนก็แนะนำเป็นช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่เจ็ดพฤษภาก็สามารถรับได้ครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องรายได้เท่ากับในเดือนนี้มีแค่รวยรวยมากแล้วก็รวยเยอะๆนะครับ ทีนี้เรามาดูด้านสุขภาพกันบ้างนะครับก็บอกบุญสักเล็กน้อยครับสำหรับท่านใดอยากจะทำบุญแต่ไม่ทราบว่าจะไปทำที่ไหนดีนะครับตอนนี้อาจารย์ทำ artwork ไว้อยู่หัวของคลิปแล้วนะครับมีอาปูลานวัดที่วัดท้ายย่านหรือจะสร้างพระเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุก็ได้นะครับสะดวกทางไหนก็ทำทางนั้นมีน้อยทำน้อยมีมากทำมากไม่มีเลยอนุโมทนาก็ได้นะครับก็ฝากบอกบุญไว้กับทุกท่านด้วยแล้วกันครับทีนี้เรามาดูด้านสุขภาพ เนื่องจากในเดือนนี้ครับดาวเกตจะโคจรทับตัวดาวมฤตยูนะครับอยู่ในภพพันธุเท่ากับว่าดวงคนลัคนาราศีนะครับกุมในตอนนี้เดือนนี้มีเกณฑ์ผ่าตัดนะครับแต่จะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆแต่สิ่งที่จะต้องระวังทั้งเดือนเลยคือเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุทางรถยนต์ต้องระวังตรงนี้มากเป็นพิเศษนะครับแต่ในช่วงแรกนะครับในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่เจ็ดดาวมรณะนั้นโคจรเป็นประกลับกลายเป็นว่าดาวมรณะโคจรให้คุณกับลัคนา กลายเป็นว่าท่านก็จะมีเกณฑ์มีโชคมีลาภแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันหรือได้รับมรดกอาจจะเป็นพระเครื่องของเก่าหรือเป็นเงินทองก็ได้หรือถ้าท่านขายบ้านขายรถขายอสังหาหรือขายของมือสองอยู่ก็มีเกณฑ์จะขายได้ในช่วงนี้เท่ากับว่าในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่เจ็ดกลายเป็นช่วงที่ดีเกี่ยวกับเรื่องเงินทองไม่มีปัญหาด้านสุขภาพครับหลังจากนั้นในช่วงวันที่เจ็ดจนถึงวันที่ยี่สิบห้าดาวพุธย้ายเข้าไปอยู่ในราศีเมษตรงนี้ต้องระวังเรื่องฟืนไฟความร้อนแล้วก็ให้ระวังผดผื่นภูมิแพ้ส่วนอวัยวะให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องศีรษะผิวหนังและการใช้สายตามากเกินไปจนถึงการยกของหนักระวังกระดูกสันหลังด้วยช่วงที่ไม่ดีสำหรับดาวพุธจะเป็นช่วงตั้งแต่วันที่เก้าจนถึงวันที่สิบหกนะครับพฤษภาคมถ้ามีการเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรในช่วงนี้จะเป็นอะไรที่มีค่าใช้จ่ายสูงแล้วก็หายากก็ให้ระวังช่วงที่เก้าจนถึงวันที่สิบหกเยอะที่สุดครับหลังจากนั้น นะครับวันที่สิบสี่ดาวอาทิตย์ย้ายดาวมรณะไปอยู่กับดาวศุกร์ได้คู่ธาตุครับเท่ากับว่าหลังจากวันที่สิบสี่ไปถ้ามีการเจ็บไข้ได้ป่วยจะเป็นอะไรที่นะครับหายช้าอาจจะไม่ได้หนักหน่วงแต่หายช้าเป็นแล้วไม่หายสักทีเช่นอาจจะเป็นเชื้อราที่ข้อเท้าทายาเท่าไหร่ก็เป็นเป็นหายหายพออากาศเปลี่ยนก็เกิดเชื้อราขึ้นมาอีกอะไรลักษณะนั้นก็อยากให้ระวังด้วยแล้วก็มันอยู่ในราศีแม่ธาตุเพราะนั้นเดินทางไปไหนก็ระวังนิดนึงถ้าเป็นไปได้ไปไหนมาไหนให้นั่งรถตัวเองหรือถ้าเขาไปกันแล้วคนมันตกรถหรือขาดไปหนึ่งที่เขาชวนท่านก็ไม่แนะนำให้ไปนะครับเพราะในช่วงนี้ดาวมรณะมันกุมกับดาวศุกร์ที่เป็นประครับหลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ดาวศุกร์ย้ายราศีแล้วก็วันที่ ยี่สิบห้า ดาวพุธย้ายราศีทีนี้ดาวพุธย้ายเข้าไปอยู่ในภพพันธุก็จะต้องระวังอุบัติเหตุทางรถยนต์ให้เช็คเกี่ยวกับเรื่องระบบไฟแบตเตอรี่ยางหน้าขวายางหน้าซ้ายแล้วก็นะครับการเดินทางที่เป็นการปีนเขาไปทางชันไปถิ่นทุรกันดารต้องระวังเรื่องนี้เยอะกว่าเรื่องอื่นครับแต่ว่าด้วยความที่ดาวพุธเดินค่อนข้างไว หลังจากวันที่สิบนะครับมิถุนายนดาวพุธก็จะย้ายเข้าไปอยู่ในภพปุตตะทำให้ท่านก็จะสุขภาพดีไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพอีกเช่นเดียวกันเท่ากับว่าในเดือนนี้ดูแล้วมีจุดที่ต้องระวังไม่เยอะเท่าไหร่ครับแล้วก็ทนนิดหน่อยก็ดาวมรณะก็เข้าไปอยู่ในเรือนภพปุตตะแล้วก็จะมีความสุขแฮปปี้แล้วครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องงานกันนะครับในเดือนนี้จะบอกว่า ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวการงานนั้นไม่ได้ย้ายราศีนะครับดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวรายได้ก็ ไม่ได้ย้ายราศีเท่ากับว่าไม่ว่าจะสมัครงานในช่วงไหนนะครับเงินดีทุกช่วงเลยแต่ถ้าอยากจะให้มีรายได้เสริมด้วยช่วงที่ไม่ควรต่อรองเกี่ยวกับเรื่องค่าคอมมิชชั่นคือในช่วงวันที่เก้าจนถึงวันที่สิบหกพฤษภาเพราะฉะนั้นถ้ามีรายได้หลักอย่างเดียวจะต่อรองในเดือนไหน ตรงไหนในเดือนนี้ก็ได้แต่ถ้ามีรายได้เสริมให้เว้นแค่ช่วงวันที่เก้าจนถึงวันที่สิบหกไม่คุยเรื่องค่าคอมมิชชั่นนอกนั้นจะเป็นต้นเดือนกลางเดือนหรือนะครับท้ายเดือนได้หมดเลยครับในช่วงแรกในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่เจ็ดลักษณะงานจะเป็นงานด้านการบริการต้องใช้ตัวท่านเป็นหลักนะครับเป็นงานตัวแทนเป็นงานนายหน้าเป็นงานที่อาจจะต้องมีการเดินทางไกลมีการเดินทางไปต่างประเทศและเป็นงานที่ต้องพบปะกับหัวหน้าผู้บริหารผู้คนมากมายช่วงนี้ดาวศุกร์ได้ประทุมเกณฑ์เพราะฉะนั้นจะเนื้อหอมเป็นพิเศษนะครับและในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่ห้าถ้ามีการต่อรองหรือไปเจอใครที่เป็นผู้บริหารหรือหัวหน้าให้เอาของติดไม้ติดมือไปสักนิดนึงครับเพราะในช่วงแรกนั้นดาวศุกร์นั้นเสวยทลิตโทฤกษ์ครับ หลังจากนั้นวันที่เจ็ดดาวพุธย้ายราศีครับเหลืออังคารกับราหูที่อยู่ด้วยกันนะครับอังคารก็ยังได้ราชาฤกษ์อยู่เท่ากับว่าในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบหกที่ดาวอังคารได้ราชาฤกษ์แนะนำให้สมัครกับบริษัทใหญ่บริษัทมหาชนอะไรลักษณะนั้นครับแล้วก็อังคารกับราหูนั้นได้คู่ธาตุเพราะฉะนั้นงานที่เริ่มทำในช่วงนี้จะสามารถทำได้ทนทำได้ยาวทำได้นานทำแล้วก็สามารถทำได้ตลอดตลอดเรื่อยๆอะไรลักษณะนั้นครับหลังจากวันที่สิบหกพฤษภาเป็นต้นไปดาวอังคารจะเสวยสมโนฤกษ์แสดงว่าใครที่มีความสามารถเฉพาะด้านใครที่มีความสามารถเฉพาะทางก็จะมีงานในส่วนของตรงนั้นเข้ามาและใครที่ชอบงานเกี่ยวกับด้านการ service การเจรจาการพูดคุยก็จะสามารถทำได้ดีเป็นพิเศษครับส่วน หลังจากวันที่ สิบสี่ ไปดาวอาทิตย์นั้นย้ายไปเจอกับดาวพฤหัสและดาวมันได้คู่ธาตุคู่มิตรคู่ธาตุลักษณะนี้นะครับมันจะเป็นอะไรที่ทำแล้วมีความสุขทำแล้ว happy เท่ากับว่าทั้งหมดทั้งสิ้นดาวนั้นจะเสวยฤกษ์ดีก็คือหลังวันที่ สิบหก พฤษภาเป็นต้นไปแต่จะมีข้อเสียคือดาวอังคารนั้นไม่ได้ราชาฤกษ์แค่นั้นเองครับหลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ดาวศุกร์ย้ายราศีเพราะฉะนั้นนะครับใครที่ได้งานในช่วงนี้จะเป็นงานที่มีอนาคตเป็นงานที่มีตำแหน่งเป็นงานระดับหัวหน้าเป็นงานที่เป็นงานระดับผู้บริหารหรือเป็นงานที่ต้องเจอหัวหน้าหรือผู้บริหารในช่วงเวลาดังกล่าวครับหลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบ ห้า พฤษภาดาวพุธย้ายราศีนะครับงานตรงนี้ก็จะมีงานทั้งเป็นทั้งงานหลักงานเสริมงานที่ทำเป็นจ็อบจ็อบหรืองานที่มีลูกน้องอะไรลักษณะนั้นเท่ากับในเดือนนี้แทบจะเรียกว่าเป็นช่วงที่ perfect ช่วงหนึ่งในรอบหนึ่งปีของคนลัคนาราศีกุมเลยนะครับเพราะนั้นอย่างเดียวเลยคืออย่าไปลงทุนกับแชร์ลูกโซ่อย่าไปเล่นการพนันอย่าเอาเงินไปฝากใครลงทุนมีอะไรทำด้วยตัวเองอาจารย์ว่าผลมันจะออกมาดีมากกว่าไปยืมจมูกคนอื่นเขาหายใจครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการงานครับทีนี้เรามาดูเรื่องสุดท้ายกันนะครับเกี่ยวกับด้านความรักนะครับยังไงฝากกดติดตาม Channel โหราพญายักษ์ด้วยนะครับตอนนี้มีเพจ Facebook แล้วใครที่ไม่ชอบฟังคลิปอยากอ่านเป็นข้อความก็เข้าไปดูที่เพจ Facebook ได้ครับ เรามาที่เริ่มที่คนโสดก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคนโสดเดือนนี้ทั้งเดือนดาวอาทิตย์เสวยฤกษ์มงคลทั้งเดือนเลยไม่ว่าตั้งแต่เป็นวันที่ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมดาวอาทิตย์เสวยฤกษ์มงคลทั้งเดือนเลยนะครับทีนี้เรามาดูกันในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสี่ที่ดาวอาทิตย์อยู่ในราศีเมษคนที่เข้ามาในช่วงแรกนะครับจะเป็นคนที่หน้าตาดีมีทั้งรายได้หลักแล้วก็รายได้เสริมดีข้อเสียคือเป็นคนที่ค่อนข้างดื้อนะครับคำพูดคำจาไม่ค่อยดีคือเป็นคนที่อาจจะปากร้ายปากไวหรือพูดไม่คิดไปสักหน่อยนึงแต่หลังจากวันที่เจ็ดนะครับด้านคำพูดคำจาจะเริ่มดีขึ้นอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือเจ้าของกิจการแต่ก็ยังเป็นคนดื้อเงียบอยู่นะครับแต่ว่ารายได้เริ่มดีขึ้นครับหลังจากนั้น คนที่เข้ามาหลังจากวันที่เจ็ดจนถึงวันที่สิบสี่จะเป็นคนค่อนข้างบ้ายอ รายได้ดีหาเงินเก่งเนื้อหอมแต่ดื้อแล้วก็ค่อนข้างหัวรั้นครับหลังจากนั้นพอวันที่สิบสี่เป็นต้นไปนะครับท่านที่โสดอยู่มีเกณฑ์ได้แฟนในช่วงนี้ครับเพราะว่าดาวอาทิตย์ไปเจอกับดาวลาภะลาภะแปลว่าความสำเร็จแล้วก็เป็นดาวคู่มิตรด้วยก็มีเกณฑ์ได้ลาภเป็นคนรักก็คือมีเกณฑ์ได้แฟนในช่วงนี้แล้วนั่นเองนะครับคนที่เข้ามาก็จะเป็นคนที่ดื้อหาเงินค่อนข้างเก่งสติปัญญาค่อนข้างดีอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือเป็นเจ้าของกิจการก็ได้แล้วก็เป็นคนที่อาจารย์มองว่าทัศนคติโอเคสามารถไปด้วยกันได้ติดอย่างเดียวคือเป็นคนดื้อเงียบแล้วก็อาจจะมีคำพูดแรงๆสักหน่อยแล้วก็พุธกับศุกร์นั้นเป็นคู่กามารมณ์เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ท่านจะเจอคนที่มีสมรรถภาพเรื่องนี้ค่อนข้างดีครับหลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ดาวศุกร์ย้ายราศีจะได้คนที่ทัศนคติความคิดอะไรตรงกับท่านทุกอย่างคือไปกันได้คุยด้วยกันได้แต่จะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงสติปัญญาค่อนข้างดีแล้วก็นะครับหาเงินได้หลายทางแถมมีเกณฑ์ที่จะนะครับได้เงินจากการนำเข้าส่งออกด้วยว่าเป็นทั้งเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการเรียกว่าดีมากๆแล้วก็ช่วง the best of the best ครับคือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับดาวนั้นไปอยู่ในราศีพฤษภนะครับหลายดวงเลยเพราะนั้นจะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองหาเงินเก่งทำงานเก่งเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการหน้าตาดีมีความรู้ความสามารถรายได้หลักก็ดีรายได้เสริมก็ดีจะมีข้อเสียอยู่นิดนึงคือมันกุมกับดาวมฤตยูเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นคนประหลาดประหลาดแปลกๆมีความคิดไม่ค่อยเหมือนใครอะไรลักษณะนั้นเท่านั้นเองดูตามนี้แล้วอาจารย์มองว่า อย่าปล่อยให้หลุดมือทีเดียวเชียวหรือถ้าใครยังโสดยังไม่มีใครก็อาจจะต้องโหลดแอปพลิเคชันหาคู่เข้ามาในช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีมากๆนะครับแล้วก็จะเป็นช่วงแบบนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมจนถึงสิ้นเดือนเลยก็อย่าปล่อยโอกาสความโสดให้มันหลุดลอยไปนะครับเราจะต้องจัดการความโสดเราออกไปในช่วงนี้มีเกณฑ์ได้แฟนเรียกว่าเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับจริงๆอยากจะพูดว่าเกิน เก้าสิบ ก็เดี๋ยวหาว่าอาจารย์ไม่เห็นมีเลยอะไรลักษณะนั้นทีนี้เรามาดูสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะครับสำหรับคนที่มีแฟนแล้วในเดือนนี้มีเกณฑ์มีเบบีนะครับแล้วก็แฟนท่านมีทั้งรายได้หลักแล้วก็รายได้เสริมค่อนข้างดีช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสี่ให้ระวังอุบัติเหตุทางน้ำสุขภาพจิตของแฟนอาจจะมีเขาเรียกน้อยใจงอแงงี่เง่าบ้างเล็กน้อยนะครับหลังจากวันที่ ยี่สิบเอาวันที่สิบสี่เป็นต้นไปก็ด้านคำพูดคำจาดีขึ้นหลังจากวันที่ยี่สิบห้าไปทัศนคติดีขึ้นหลังจากนั้นนะครับก็มีแต่ช่วยกันนำมาหากินชวนกันกินชวนกันเที่ยวเพราะฉะนั้นให้ระวังอย่างเดียวเลยทั้งสองคนคืออุบัติเหตุทางรถยนต์ขับรถอย่าประมาทครับนอกนั้นดูแล้วไม่มีอะไรเป็นช่วงดีสำหรับตัวท่านแล้วก็แฟนท่านด้วยกันทั้งคู่วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ